สวัสดีครับ พบกับครูผู้ช่วยวันธรรมดาชาวนาวันหยุดนะครับ กับครูนพพลวิบูลย์วงศ์นะครับ วันนี้จะเฉลยไวหน่อยนะครับ เนื่องจากเราจะรอให้มันเนิ่นนานไม่ได้แล้ว เนื่องจากเหลือเวลาอีกเพียงแค่ 19 วันเท่านั้นนะครับ อาจารย์ 19 วันอ่านหนังสือถึงไหนแล้วนะครับ อ่านมีอ่านอ่านมีฟังฟังนะครับ มีติวติวเลยนะครับ อาจารย์ 19 วันมันแป๊บเดียวแค่นั้นเองนะครับ ผมใช้เวลา 20 วันสุดท้ายก่อนสอบในการทบทวนนะอาจารย์ก่อนหน้านี้คือผมอ่านมาแล้วนะครับ 20 วันสุดท้ายผมทบทวน แต่บางคนเนี่ยตอนนี้อาจารย์ที่แชทมาหาผมบางคนยังไม่ได้อ่านเลยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับ อาจารย์ต้องรีบอ่านนิดนึงนะครับ รีบอ่านนิดนึง แต่ในรีบในที่นี้หมายถึงว่าให้ลงมืออ่านให้ไวนะครับ แต่ไม่ต้องไปเน้นเนื้อหาว่าเราจะอ่านได้เยอะแค่ไหนนะครับ เราต้องยอมรับนะครับ <laughs> ตอนนี้ก็ต้องเก็งข้อสอบนะครับ ต้องเก็งข้อสอบต้องเดาแล้วนะเดาเหมือนหวยนะครับว่ามันจะออกอะไรนะครับ ซึ่งเป็นการทำข้อสอบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไม่ดีเลยแหละนะครับ ก็ถ้าเกิดเลือกได้อย่าทำแบบนั้นนะครับ อาจารย์มาติวในเพจผมนะผมก็มีทุกวันนะครับ มีทุกวันเลย การติวการอะไรเนี่ยมีทุกวัน อาจารย์เข้ามาดูได้ทุกวันเลยนะครับ นะครับ วันนี้เราจะมาเขียนโปรแกรมผมเชื่อว่าข้อนี้น่าจะเฉลยกันถึงประมาณ 20 นาทีเลยทีเดียวนะครับ มาดูคำสั่งนะครับ มาดูคำสั่งนะครับ ผมขออนุญาตซูมนะครับ ดูคำสั่งนะครับ ดูคำสั่งในโค้ดเนี่ยนะครับ import random นะครับ หมายความว่านะครับ เราจะใช้อะไรครับ library สำเร็จรูปนะครับของโปรแกรมภาษา Python นะครับนำมาใช้โดยที่เราไม่ต้องมาเขียนโปรแกรมสุ่มค่าเลขเองนะครับ คือมันมี method มาให้เราใช้แล้วนะครับ ก็เอาตัวแปร x มา 1 ตัวนะครับบรรทัดที่ 2 นะครับ ตั้งตัวแปร x มา 1 ตัวให้ x เนี่ยเท่ากับ random randint นะครับ randint เนี่ยก็เป็น method นะครับ เป็น method หรือเป็นฟังก์ชันของคำสั่ง random นะครับ ซึ่งส่งค่าอะไรไปครับ ส่งค่า 0 และค่า 100 ไป ค่า 0 ตัวแรกคือค่าเริ่มนะครับ ส่วนค่า 100 นี่คือค่าสิ้นสุดนะครับ ทีนี้นะอาจารย์ดู for i นะครับ อันนี้คือเดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนไปนะครับ ทีนี้เมื่อมันสุ่มมาแล้วนะอาจารย์ พอมันสุ่มมาแล้วนะ จากบรรทัดที่ 2 นะ สุ่มมาเสร็จปุ๊บนะครับ ก็จะเก็บไว้ในตัวแปร x ทันทีนะครับ ขออภัยนะครับ ก็จะวุ่นวายนิดนึงเจอเด็กๆนะครับ ก็จะเก็บไว้ในตัวแปร x เลยนะครับ ตอนนี้นะครับ เวลาอาจารย์เข้าไปทำข้อสอบจริงนะครับ อาจารย์ต้องมีตารางนะครับ มีตารางตัวแปรเนาะนะตัวแปรเราอาจจะมีหลายตัวนะครับ แล้วก็นี่ชื่อตัวแปร x นะ อันนี้ชื่อตัวแปร i นะครับ อันนี้มีกี่ตัว ตัวแปรมีกี่ตัวครับ มี number นะครับ ตัวแปร num ตัวแปร number นะครับ ตัวแปร number ให้อยู่ในช่องนี้ ตัวแปร x ให้อยู่ในช่องนี้นะครับ ส่วนตัวแปร i ก็ให้อยู่ในช่องนี้ โอเคเนาะ นะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้ x สมมุติว่าเรา randint มาได้ 50 แล้วกัน เรา randint มาได้ 50 นะครับ x จะเก็บ 50 ไว้นะครับ ต่อไปนะครับ for i in range วงเล็บ 10 เนี่ย หมายความว่าให้ i เนี่ยมีค่าอยู่ระหว่าง 0 ถึงน้อยกว่า 10 นึกภาพตามนะครับ มีค่าตั้งแต่ 0 ถึงน้อยกว่า 10 คือมัน in range นะครับ 0 ถึง 9 นั่นเอง 0 ถึงน้อยกว่า 10 ก็คือ 0 ถึง 9 นะครับ ตัว i เนี่ยมีค่า 0 ถึง 9 นะครับ ต่อไปนะครับ ทีนี้ก็จะเจอคำสั่งวนลูปนะครับคำสั่งวนลูปนี้นะครับ อาจารย์คำสั่งวนลูปก็ดูกันง่าย ๆเลยนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยพอมันเข้ามาที่ i แล้วปุ๊บ i มันมีค่าเป็น 0 ใช่ไหมนะครับ มันก็จะเช็คก่อนว่า 0 เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่า 10 ใช่ไหม ถ้าใช่นะครับ ตอนนี้คือ 0 มันน้อยกว่า 10 อยู่แล้ว ถ้าใช่จึงลงมาทำนะครับ ลงมาทำ number เท่ากับ int input กรุณาทายตัวเลขนะครับ อันนี้อาจารย์นึกภาพตามนะครับ ก็คือ i มันน้อยกว่า 10 ไหม ถ้าน้อยกว่าคือความจริงนะครับ ถ้าเป็นความจริงจึงทำนะครับ loop for นะครับ ถ้าเป็นความจริงจึงทำเนาะ ดังนั้นตอนนี้นะครับ number นะครับ ก็จะต้องในรอบแรกนะครับ ทีนี้ i ผมลืมใส่ i มันเป็น 0 ใช่ไหม i รอบแรกเป็น 0 เนาะ จากนั้น number เนี่ยจะเท่ากับ int input กรุณาทายตัวเลขนะครับคำว่า input เนี่ยคือคำสั่งที่เอาไว้รับค่านะครับ พอรับค่าออกมาแล้วจะได้เป็นค่า string ค่า string คือค่าตัวหนังสือ ตัวหนังสือเหมือนกอไก่ขอไข่นะครับ ตัวเลขก็จะมีสถานะเป็นตัวหนังสืออยู่นะครับ ดังนั้นเราต้องใช้คำสั่ง int เนี่ยเพื่อแปลงตัวหนังสือให้กลายเป็นตัวเลขนะครับ พอมาเจอ int มันก็จะกลายเป็นตัวเลขสมมติ ผู้ใช้ใส่55แล้วกันนะครับ 55 ซึ่งเป็นตัวหนังสืออยู่นะครับ พอมาแปลงเป็น int นะครับ มันก็จะกลายเป็นเลข 55 นะครับ เลข 55 นี้นะครับ ก็จะถูกเก็บไว้ในตัวแปรชื่อว่า number ทันทีนะครับ ขอลบก่อนนะครับ ทีนี้ number เท่ากับ 55 แล้วนะครับ number เท่ากับ 55 นะต่อไปนะครับ ทีนี้บรรทัดที่5เนี่ยจะต้องทำอะไรครับ จะต้องเช็คเงื่อนไขละ ถ้า number มากกว่า x นะครับ number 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 ตรงไหนเอ่ยnumber คือเราเขียนไว้ 55 ใช่ไหม x คือ 50 ถ้า number มากกว่า x เป็นจริงนะครับ ให้แสดงผลว่ามากเกินไปเป็นจริงไหมครับ 55 มากกว่า 50 จริงไหม จริงนะครับ ก็ทำบรรทัดนี้นะครับ if else if เนี่ยคือจะทำแค่เงื่อนไขเดียวเท่านั้นคล้ายๆกับ switch case เลยนะครับ ก็คือถ้ามันตรงเงื่อนไขไหนมันก็จะออกจาก if นั้นทันทีนะครับ ดังนั้นเมื่อมันตรงเงื่อนไขที่บรรทัดที่ 5 กับ 6 แล้วนะครับ บรรทัดที่ 7 เนี่ยบรรทัดนี้ก็จะไม่ทำเลยนะจบเลยไม่ทำแล้วนะครับ ก็จะวนไป loop ต่อไปครับอาจารย์ loop ต่อไปคืออะไรครับ loop ต่อไปนะ อันนี้ไม่ทำแล้วก็วิ่งมาปุ๊บนะครับ i เพิ่มค่าไป1นะครับ i เพิ่มค่าไปทันทีเลยนะ1นะครับ ดังนั้น i จาก0เลยกลายเป็นอะไรครับ i เลยกลายเป็น1ไงนะครับ ทีนี้1เนี่ยนะครับ1มันน้อยกว่า10จริงหรือไม่1น้อยกว่า10จริง1มันน้อยกว่า10จริงดังนั้น ต้องทำนะครับ ต้องวนลูปอยู่เหมือนเดิมนะครับ1น้อยกว่า10นะดังนั้นเอา number นะครับ สไตล์เดิมเลยนะครับ กรุณาทายตัวเลขนะครับ พอทายมาปุ๊บนะครับคำสั่ง input จะรับค่าออกมาเป็น str นะครับ หรือเป็น string นะครับ สมมุติว่าผู้ใช้ใส่ 48นะสมมุตินะครับ ผู้ใช้นี่ก็เฉียดไปเฉียดมานะครับ เหมือนเล่นหวยนะครับ 48 นะครับ มันจะเป็นตัวหนังสืออยู่นะครับ จากนั้นก็วิ่งมาที่ int นะครับ int จะแปลง 48 ให้กลายเป็นตัวเลข 48 นะครับ โดยที่ไม่มีเครื่องหมายฟันหนูนั่นเองนะครับ จากนั้นพอมันเป็น int ปุ๊บนะครับ int ก็จะนำ 48 ไปเก็บไว้ใน number นะครับ ดังนั้น number ตอนนี้นะครับ จากที่ number เป็น 55 เนี่ย number ก็จะถูกกวาดล้างออกไปเลยนะ กวาดล้างออกไปไม่ได้มาบวกกันอะไรเลยนะ มันคือกวาดล้างออกไป แล้วแทนที่ด้วย 48 ทันทีนะครับเดี๋ยวลบก่อนนะครับ เดี๋ยวจะตาลายนะครับ คนเขียนก็ตาลายครับ คนติวก็ตาลาย <laughs> นะครับอ่ะต่อนะครับ ทีนี้ใส่ 48 ไป ก็มาเช็คซิว่า 48 เนี่ย if แปลว่าถ้า 48 มากกว่า x แล้วทำไหม 48 มากกว่า 50 ใช่ไหม ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ ไม่ทำนะครับ ต่อไป else if 48 น้อยกว่า 50 ใช่หรือไม่ 48 กับ 50มันน้อยกว่าทำเงื่อนไขนี้นะครับทำบรรทัดนี้ บรรทัด 7 กับ 8 โอเค พอทำปุ๊บคำสั่งนี้ก็จะถูกลบเลือนนะครับ ถูกอะไรครับ ถูกมองข้ามไปเลยนะครับ <laughs> ถูกมองข้ามไปนะครับ ต่อไปก็จะวนไปที่ i นะครับ i ก็จะเพิ่มค่าไป1นะครับ i จาก 1 กลายเป็นอะไรครับอาจารย์1บวก1กลายเป็น2นะครับ <laughs> i ก็จะกลายเป็น2ทีเนี้ย เดี๋ยวลบก่อนนะครับ i เป็น2แล้วนะ2เนี่ยมาเทียบกับ10เนี่ย2น้อยกว่า10ใช่ไหม ใช่นะครับใช่ก็ทำรับค่าเหมือนเดิมทีนี้ผู้ใช้ใส่50ผู้ใช้ใส่50ละ นะครับ50มันเป็นแบบนี้ใช่ไหมพอเจอ int ก็จะกลายเป็นตัวเลข50เฉยๆนะครับ นึกภาพตามนะครับจาก50เป็นตัวหนังสือพอเจอ int ก็กลายเป็นคำสั่งจะกลายเป็นตัวเลข50เฉยๆ50ก็จะถูกเก็บไว้ในตัวแปร number นะครับทีนี้จาก48นะครับก็จะโดนกวาดล้างไปนะครับก็จะเหลือ50นะครับก็จะเป็น50เลยนะครับ ทีนี้ก็มาเช็คเงื่อนไขครับ มาเช็คเงื่อนไขนะ ป้าบแล้วก่อน เช็คเงื่อนไขว่าอ้าว if 50มากกว่า50 50มากกว่า50ใช่ไหมไม่ใช่เพราะ50มันเท่ากับ50 50ไม่ได้มากกว่า50ไม่ทำ อ้าวต่อไป else if 50มากกว่าน้อยกว่า50ไหม ไม่ครับ50ไม่ได้น้อยกว่า50 50มันเท่ากับ50ดังนั้นเมื่อไม่ตรงเงื่อนไขนี้แล้วนะครับมันต้องวิ่งมาที่คำสั่ง else ทันที นะครับ else ก็จะแสดงผลออกทางหน้าจอว่าถูกต้องเนาะ มาแสดงผลว่าถูกต้องจากนั้นมันก็ใช้คำสั่งเบรกแน่ไฮไลท์ที่สำคัญ คำสั่งเบรกก็คือคำสั่งที่หยุดการทำงานของลูปนี้ไปทันทีนะครับไม่ว่า i จะมีค่าเป็นเท่าไหร่ก็จะออกจากลูปทันทีนะครับตอนนี้ i มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ มีค่าเป็นเท่าไหร่ครับ มีค่าเป็น2นะครับพอเจอลูปนี้ปุ๊บนะครับมันโดนคำสั่งเบรกทันที ก็จะไม่ทำลูปอีกต่อไปแล้วไม่เช็คเงื่อนไขอะไรอะไรอะไรเลยนะครับ ดังนั้น i เนี่ย i สุดท้ายของโจทย์ข้อนี้นะครับของโจทย์สมมุติข้อนี้ i ก็จะมีค่าแค่2นะครับ นึกภาพออกเนาะนะครับเบรกเนี่ยคือหยุดคำสั่งเฉพาะลูปเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดมีบรรทัดที่12 13 14นะครับคำสั่งเบรกเนี่ยมันก็จะนำโปรแกรมเนี้ยไปบรรทัดที่12ทันที นะครับโอเคทีนี้ เราเข้าใจโปรแกรมแล้ว นะครับเราลองมาดู choice นะครับ โอเคนะครับ ลบก่อน โอเคทีนี้เรามาดู choice นะอาจารย์อันนี้อาจารย์ดูตรงนี้เลยนะดูดีๆนะครับอาจารย์เป็นเทคนิคที่อาจารย์ต้องเอาไปใช้นะ เวลาเขาให้ไล่โค้ดเนี่ยอาจารย์ต้องทำแบบนี้เท่านั้นนะครับอาจารย์จะไม่งงนะครับถ้าเกิดมานั่งจินตนาการเนี่ยอาจารย์งงแน่นอนงงเป็นไก่ตาแตกเลยนะครับแล้วจะไม่เสร็จสักทีนะครับข้อนี้นะครับ ต่อนะครับ ข้อ1นะครับตัวแปร x ในบรรทัดที่2เนี่ยเก็บค่าได้เท่าไหร่นะครับก็คือเก็บค่าตั้งแต่0ถึงเท่าไหร่ครับ0ถึง100นั่นเองนะครับเห็นไหม0ถึง100นะครับมันจะแรนดอม0ถึง100มานะครับ อันนี้ข้อกอไก่ไม่ใช่นะครับไม่มีเหตุผลเลยนะครับ ข้อ2นะครับคำสั่งเบรกในบรรทัดที่11ทำหน้าที่อะไรในโปรแกรมนี้ คำสั่งเบรกทำหน้าที่ หยุด เฉพาะคำสั่งวนซ้ำเท่านั้นนะครับ แต่ในโปรแกรมนี้คือ มันจบคำสั่งเบรกมันคือจบโปรแกรมไปเลยไงนะครับทำให้อาจารย์บางคนเนี่ย ตอบข้อกอไก่นะครับซึ่งถ้าเกิดในโปรแกรมนี้ก็ไม่ผิดนะอาจารย์ โจทย์ของผมเนี่ยมันอาจจะกำกวมไปเองนะครับความจริงแล้วเนี่ยมันสมมุติว่าถ้ามันมีบรรทัดที่12 13เนี่ยนะครับ คำสั่งเบรกเนี่ยมันจะหยุดการทำงานเฉพาะลูปเท่านั้นนะแล้วมันก็จะพาอะไรครับ พาให้ไปทำงานที่บรรทัดที่12 13แทนดังนั้นแก่นแท้ของมันเลยเนี่ยคำสั่งเบรกคือหยุดอะไรครับหยุดลูปนะครับอาจารย์ มันคือการหยุดลูปนะครับถ้าเกิดข้อกอไก่ขอไข่อะไรถูกมากกว่ากันคือขอไข่ถูกมากกว่านะครับ ขอไข่จะถูกมากกว่านะครับอาจารย์แต่ถ้าเกิดใครกากอไก่เนี่ยก็ถือว่า ก็ถือว่าคิดไปอีกตลบหนึ่งนะครับก็ถือว่าถูกเหมือนกันแต่ว่า โดยหลักแล้วเนี่ยนะครับคำสั่งเบรกเนี่ยมันไม่ได้เบรกทั้งโปรแกรมนะอาจารย์ไม่ได้เบรกทั้งโปรแกรมจะเบรกแค่ คำสั่ง เงื่อนไขเฉยๆนะครับเบรกเฉพาะ คำสั่ง for นะครับคำสั่งที่วนลูปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้มาดูกันที่ข้อ3นะครับข้อ3เขาบอกว่าคำสั่ง for i in range 10เนี่ยก่อนออกจากลูป i จะมีค่าเท่าไหร่กอไก่1ขอไข่10คอควาย9งองู11นะครับ อาจารย์จำต้นคลิปได้ไหมต้นคลิปผมบอกว่า i เนี่ยนะครับ i เนี่ยถ้าเกิดเงื่อนไขจะเป็นจริงเนาะจะต้องมีค่าตั้งแต่0ถึงเท่าไหร่ครับ0ถึง9ใช่ไหมเงื่อนไขถึงจะเป็น เงื่อนไขมันจะเป็นจริงนะครับแต่ถ้าเกิด i เป็น10เมื่อไหร่เนี่ยเงื่อนไขมันจะเป็นอะไรครับ เป็น false หรือเป็น f นะครับ TFFT นะครับเราเรียนมาตั้งแต่อยู่ชั้นม.ต้นนะครับนะม.ต้นม.ปลายนะครับซึ่ง อันนี้ต้องเอามาใช้แล้วนะครับเรื่องของตรรกะนะครับ ทีนี้มาดูว่าสมมุติว่าตอนนี้ i เป็น9นะครับ ซูมมาจนอาจารย์ตาลายแล้วขออภัยนะครับสมมุติว่า วาดช่องสี่เหลี่ยมก่อนนะครับ i เนี่ยมีค่าเป็น9แล้ว i มีค่าเป็น9ส่วน x มีค่าเป็น50นะครับแล้วก็ส่วน n number นะครับ เอ๊ะ <laughs> number เนี่ย มีค่าเป็น สมมุติว่าผู้ใช้สุ่มมาเป็น 51 แล้วกันนะครับ ทีนี้ i in range เนี่ย i มันเป็น9เนาะตอนนี้ i เป็น 9 อยู่เนาะ แล้วก็ i มาเช็คเงื่อนไขว่า 9 มันน้อยกว่า 10 ใช่ไหม ใช่นะครับ 9 น้อยกว่า 10 ก็ใช่ก็ลงมาทำนะครับ ลงมาทำปกติมาทำงานปกติที่ใน loop นะครับ number ก็รับค่ามา อันนี้เราสมมุติว่าให้เป็น 51 นะครับ 51 เก็บไว้ในตัวแปร number นะครับ 51 นะครับ มากกว่า x x เป็น 50 ใช่ไหม ใช่ก็ทำคำสั่งนี้ไง ก็ตอบว่ามากเกินไป 2คำสั่งนี้ก็ไม่ทำละ ก็วิ่งขึ้นมานะครับ มาที่ for เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้ i ก็เพิ่มค่าตัวเองไปเท่าไหร่ครับ i จะกลายเป็นเท่าไหร่ i จะเพิ่มค่าตัวเองแล้วนะ ดูดีๆนะครับ i เพิ่มค่าตัวเองไปเป็น 10 ทีนี้เนี่ย 10 มากกว่า 10 ไหม 10 ไม่ได้มากกว่า 10 10 มันเท่ากับ 10 10 ไม่ได้น้อยกว่า 10 ขออภัย 10 ไม่ได้น้อยกว่า 10 แต่ 10 มันเท่ากับ 10 นะครับ ดังนั้นลูปนี้ จึงสิ้นสุดลูปด้วยประการฉะนี้จึงไม่ทำอีกต่อไปแล้วนะครับ ก็คือจะไม่ทำลูปอีกต่อไปนะครับ ดังนั้น i สุดท้ายจริงๆเนี่ยนะครับ i สุดท้ายนะครับ i สุดท้ายมันจะเท่ากับ 10 นะอาจารย์ เวลาเราไล่เลขนะครับ ระวังโดนโจทย์หลอกนะครับ i สุดท้ายคือ 10 นะครับ พอได้ 10 ปุ๊บ มันก็จะไม่ทำต่อแล้วนะครับ เพราะ i มันเป็น 10 ไง i มันเลยลงไปทำบรรทัดที่ 12 นะครับ อาจารย์งงไหมครับ หวังว่าจะไม่งงนะครับ ดังนั้นข้อนี้นะอาจารย์ ถ้างงอาจารย์ลองย้อนไปดูแล้วกัน ลองย้อนไปดูใหม่นะครับ ว่าการไล่ค่า i เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ดังนั้น i ตัวนี้ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ อุ้ย <laughs> เท่ากับ 10 นะครับ ดังนั้นต้องตอบอะไรครับ ตอบขอไข่นะครับ i ต้องเท่ากับ 10 เนาะ หลายๆคนถูกนะครับที่ผมเห็นนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ครูนพพลวิบูลย์วงศ์นะครับ สนใจก็สั่งซื้อชีตได้นะครับ ชีตขายไม่แพงแถมติวให้ฟรีด้วยนะครับ ชีตสุดท้ายเนี่ยชีตไม่ใช่ชีตสุดท้าย <laughs> ชีตล่าสุดคือชีตที่ 6 เนี่ยนะครับ ยังไม่ได้ทำข้อสอบลงนะครับ เดี๋ยวก็จะทำข้อสอบลงให้นะ ไม่ต้องกลัวนะครับทำแน่นอนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะติว เรื่องที่เหลือให้เสร็จนะครับ เพราะว่าวันนี้สอนทั้งวันเลยนะครับ กลับมา ก็นะครับ กลับมาก็เหนื่อยเนาะ กลับมาเล่นกับลูกอะไรเงี้ยก็มีความสุขแล้วก็มาอัดคลิปกับอาจารย์ ก็สนุกมีความสุขเหมือนกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะอย่าลืมนะครับ สวัสดีครับ